สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้คุณครูก็จะพานักเรียนนะคะ มาทำกิจกรรม น้ำคั้นกับบรรจุภัณฑ์เก๋ๆนะคะ ก็คือว่าบริษัทมีบริษัทแห่งหนึ่งเนี่ยประกาศให้มีการประกวดออกแบบนะคะ บรรจุภัณฑ์เนี่ยสำหรับบรรจุน้ำผักและผลไม้คั้น เพื่อสุขภาพ โดยจะต้องมีปริมาตรเนี่ยค่ะสองร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร บรรจุภัณฑ์จะมีลักษณะเป็นปริซึมหรือทรงกระบอกก็ได้ ก็คือให้นักเรียนเนี่ยเขียนแบบร่างของบรรจุภัณฑ์เพื่อเสนอให้บริษัทพิจารณานะคะ ระบุขนาดของส่วนต่างๆ พร้อมทั้งอภิปรายถึงความเหมาะสมของแบบร่างของบรรจุภัณฑ์ที่เราออกแบบนะคะ นักเรียนก็ทำลงในสมุดแล้วก็ถ่ายภาพส่งในกลุ่มแชทนะคะ ก็คือให้เราออกแบบนั่นแหละว่า เหมือนเราเคยเห็นกล่องที่ใส่น้ำผลไม้ไหมคะ ที่เป็นกล่องเป็นเป็นกระป๋องอะไรแบบนี้ เราจะออกแบบยังไงให้บรรจุภัณฑ์ของเราเนี่ยมีความน่าสนใจและสามารถบรรจุน้ำผักและผลไม้คั้นเนี่ยได้ในปริมาตร สองร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ ก็คือออกแบบมาเลยว่าจะทำยังไง ตรงนี้มีขนาดความ เอ่อ เขาเรียกอะไร ฐานมันเนี่ยมีพื้นที่เท่าไหร่ ความสูงของมันเท่าไหร่ถึงจะทำให้มีปริมาตร สองร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร แล้วก็สวยงามนะคะ ใครออกแบบมาได้ถูกต้องและมีความสวยงามนะคะ ครูก็จะมีรางวัลให้นะคะ เนี่ยเดี๋ยวเขียนไว้เลย ถ้าใครที่ออกแบบได้ถูกต้องนะคะ ออกแบบถูกต้องสวยงามนะคะ ครูจะมีรางวัลให้นะคะ อย่าลืมไปออกแบบมาแล้วส่งมานะคะ เพื่อให้ครูเอามาเปรียบเทียบแล้วก็ตัดสินให้รางวัลสำหรับคนที่ออกแบบได้ถูกต้องและมีความสวยงามค่ะ สำหรับวันนี้ก็พอเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ